ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีบุญดีปีละครั้งและร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงณวัดโนนใหญ่วัฒนารามบ้านโนนใหญ่ตำบลหนองทองอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรในวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบสอง กลางคืนสนุกสนานกับวงดนตรีอิเล็กโทนลูกทุ่ง เอ จี จากบริษัทรากแก้วสหพัฒนาจำกัดแสงสีเสียงเต็มพิกัด
อ้าวพุทธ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  ซาเพอเพอพอเสียงหน่อยแล้วเออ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  เออเออ
ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบสอง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทอดกฐินสามัคคีประธานอุปถัมภ์พระครูปลัดทองสุขสิริปุญโญวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์พระอาจารย์พิทักษ์คุณารกโลศูนย์อบรมปฏิบัติธรรมจังหวัดกำแพงเพชรจึงขอเรียนเชิญเป็นเจ้าภาพจองผ้าไตรหางกฐินไตรละ หนึ่งพัน บาทจองได้ที่วัดทุกวันพระติดต่อสอบถามไปที่เจ้าอาวาสวัดนนใหญ่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สาม ห้า ผู้ใหญ่วีรพลหมู่หกหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ผู้ใหญ่สมภพแสนตลาดหมู่สิบหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า สาม เจ็ด หก อย่าลืมอย่าพลาดในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ตึงผู้สาวผู้บ่าวทั้งบ้านบอบุ ลมพัด